ถ่ายรูปออกมาแล้วเราจะลบภาพเติมภาพย้ายง่ายๆ ใน Samsung S ยี่สิบห้า Ultra ทำยังไงไปดู ฟีเจอร์นี้เรียกว่า Generative Edit ใน Galaxy เอ ไอ นะครับ ซึ่งจะมีใน Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra มันจะช่วยสามารถทำให้เราลบสิ่งที่เราไม่ชอบในภาพของเราเนี่ยออกได้ หรือจะเลื่อนตำแหน่งของคนหรือสิ่งของในภาพก็ได้นะ หรือจะเติมฉากหลังที่หายไปก็ได้ แม้กระทั่งปรับองศาของรูปเนี่ยก็ได้นะ จะเอียงหมุนซ้ายหมุนขวาได้หมด แล้วก็ฟีเจอร์นี้นะ ไม่ต้องใช้ OneDrive เอ ไอ ไม่ต้องส่งขึ้นคลาวด์ไม่ต้องสมัครสมาชิก ใช้งานผ่านแอป Galaxy เอ ไอ ได้ทันที วิธีการ หนึ่ง เปิดแอปแล้วเลือกรูปภาพครับ ที่เราต้องการแก้ไข แล้วก็เปิดใช้งาน Generative Edit ครับเนี่ยตามนี้เลยเนี่ยแตะไอคอน Generative Edit นะครับที่เป็นรูปดาว แล้วก็เลือกวัตถุแตะหรือวาดล้อมรอบแบบนี้เนี่ยทำอย่างนี้ครับที่เราต้องการแก้ไขนะ ปรับขนาดลบหรือย้ายโดยการกดค้างแบบนี้แล้วก็ทำได้เลย หรือเราอยากเพิ่มอยากลดอยากปรับแต่งนะก็ทำได้หมดครับเนี่ยลองเล่นดู แล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ดีด้วยนะไอ้ Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับในฟีเจอร์นี้ต้องลองเล่นบ่อยๆครับแล้วเราจะเก่งขึ้น ใครที่ใช้ เอส ยี่สิบห้า Ultra อยู่ใช้แล้วเป็นยังไง ชอบไหมคอมเมนต์เข้ามาลองเล่าพี่เอกฟังหน่อยครับ